คุณผู้ชมครับเกาะติดสถานการณ์น้ำต้องบอกว่าหลายพื้นที่ตอนนี้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับเราทั้งสองคนเองมีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดอุทัยธานีเมื่อวานนี้เองต้องบอกว่าสภาพน้ำสถานการณ์น้ำตอนนี้เนี่ยเริ่มลดลงแล้วในเขตตัวเมือง
ค่ะ เริ่มคลี่คลายแล้วจะอยู่ในช่วงของท้ายๆเรื่องของการฟื้นฟูหรือว่าการทำความสะอาดแล้วล่ะค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเป็นภาพรวมก่อนเลยนะครับกรมชลเนี่ยเขามีการปรับลดการระบายน้ำในเขื่อนต่างๆครับหลังจากมีปริมาณที่เริ่มลดลงแล้วครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรพาคุณผู้ชมไปติดตามกันนะครับทางด้านของนายทวีศักดิ์ธนเดโชพลครับรองอธิบดีกรมชลประทานท่านก็ได้กล่าวนะฮะว่าสถานการณ์น้ำในภาพรวมเนี่ยของลุ่มน้ำเจ้าพระยามีปริมาณน้ำที่ลดลงนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยรับจากแม่น้ำปิงวังยมและก็น่านมีปริมาณน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องส่วนลุ่มน้ำชีและก็ลุ่มน้ำมูลเนี่ยปริมาณน้ำลดลงเช่นเดียวกันครับเนื่องจากสามารถระบายน้ำมูลเนี่ยลงสู่แม่น้ำโขงได้ดีด้วยส่วนที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงนี้ครับคือพื้นที่ทางภาคใต้จากร่องมรสุมพัดผ่านโดยเฉพาะ ในช่วงของจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็นครศรีธรรมราชนะครับซึ่งได้เตรียมพร้อมบริหารจัดการน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเริ่มตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะเพื่อที่จะลดปริมาณน้ำและก็ปัญหาน้ำล้นตลิ่งเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานอกจากนี้เนี่ยยังมีการเตรียมขุดลอกแม่น้ำในแม่น้ำสายต่างๆครับของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็ชุมพรเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการไหลของน้ำดูแลไม่ให้มีสิ่งกีดขวางทางน้ำด้วยครับ
สำหรับแผนการระบายน้ำของเขื่อนต่างๆนะคะทางกรมชลประทานได้มีการปรับการระบายน้ำลดลงแล้วค่ะแล้วก็ยังมีการบริหารจัดการน้ำโดยการกักเก็บน้ำไว้ในช่วงของฤดูแล้งด้วยซึ่งในปีนี้นะคะภาพรวมเนี่ยปริมาณน้ำในเขื่อนแต่ละแห่งอยู่ที่ร้อยละประมาณ 84 ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถพอใช้ในช่วงฤดูแล้งนะคะที่กำลังจะมาถึงอย่างแน่นอนค่ะส่วนระบบชลประทานหลายแห่งนะคะที่ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์อุทกภัยที่ผ่านมาหลังจากน้ำลดแล้วนะคะก็จะมีการเข้าไปตรวจสอบสภาพความเสียหายเพื่อจัดสรรงบประมาณแล้วก็ซ่อมแซมต่อไปให้พร้อมใช้งานค่ะ
ครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะเนื่องจาก
ค่ะ
ปริมาณน้ำในหลายพื้นที่นะครับก็เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติแล้วก็ในเรื่องของปริมาณน้ำกักเก็บเองเนี่ยก็เขาเรียกว่าในเขื่อนต่างๆก็มีปริมาณน้ำที่เยอะพอสมควร
ใช่กักเก็บไว้สำหรับช่วงฤดูแล้งที่กำลังจะมาถึงนะคะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าในช่วงของฤดูน้ำหลากเนี่ยเขื่อนต่างๆก็จะทำหน้าที่ในการกักเก็บน้ำไว้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะรองรับช่วงฤดูแล้งแต่ว่าพอมันหลากมาแล้วเอาไม่ทันเนี่ยบ้านเรือนพี่น้องประชาชนท่วมก็จริงแต่พอแล้งก็แล้งหนักจริงๆ
ครับ ใช่แล้วนะครับนี่ก็เป็นการเกาะติดสถานการณ์น้ำนะครับใครที่อยู่ในพื้นที่ไหนมีเรื่องราวจะให้เราเนี่ยเป็นสื่อกลางในการเข้าไปช่วยเหลือประสานงานก็สามารถที่จะส่งข้อมูลข่าวสารกันมาได้เลยนะครับ
ค่ะ